คนเราเราไปนินทาเขา นั่นน่ะคือบาปใหญ่เลยบาปหนักๆเลย ถ้าไม่นินทาสำรวมกายวาจาก็เป็นบุญเป็นกุศล อย่างน้อยๆก็ เราได้ เพิ่มพลังจิตได้เพิ่มพลังใจ เพราะไม่ได้ไปเพ่งโทษใครก็เป็นบุญเป็นกุศลงดให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าไปติเตียนนินทาเพ่งโทษคนโน้นคนนี้เขาไม่ดีมึงไม่ดี โอ้ยตัวเองไปพูดอย่างนั้นผิดทั้งนั้น อยู่เฉยๆสบายใจ ถ้าไปพูดไปก็เหมือนเอาไฟเผาหัวใจตัวเอง ถ้าเป็นนักปฏิบัติแล้วไม่มีเลย ไม่เคยไปจ้องมองใครคนอื่น ไม่มีแล้วล่ะอาตมาเนี่ยไปทั่วหลายๆสำนักอยู่เหมือนกัน ไม่เคยมีเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เตือนไว้ขันตี ไปที่ไหนสำรวมกันนะ ให้ตั้งใจ สำรวมกายให้ดีสำรวมวาจา อย่าไป คิดเพ่งโทษโกรธ คนโน้นคนนี้มันไม่ได้เลย ถ้าไปเพ่งโทษบาปตกนรก ทันที อันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เตือนไว้เลย ต้องนอบน้อมต้องอ่อนน้อมรู้เหมือนไม่รู้ อย่าไปโอ้อวดฉลาด นักปราชญ์ไม่เป็นอย่างนั้น หลวงปู่สอนโอ้หลวงปู่คำดีนะหลวงปู่ชอบก็ยังเหมือนกัน คนที่ไม่รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน ก็เป็นคนพาลนานรู้ได้เลยว่าเป็นคนพาล แม้จะโอ้อวดว่าตัวเองเป็น โอ้ยนักปราชญ์ฉลาดรู้แค่ไหนก็ไม่รู้ รู้มันลงนรกนะรู้ลงนรก ตกนรกแน่นอน พระจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ ไม่มีละที่จะไปคิดร้ายใคร ไม่ได้ไปลบหลู่ดูถูกใคร ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นท่าน ไม่แข่งดีตีเสมอนั่น คือไม่เผลอเลยแหละ ไม่มีโอ้อวด คนโอ้อวดอ่ะโอ้ย นรกกินหัวมันทั้งนั้นแหละ แต่นี่หลวงปู่สอนให้เป็นผู้อ่อนน้อมนอบน้อมถ่อมตน ดีนะ ไปสำนักไหนก็ให้สำรวมระวังรักษาอันนี้หลวงปู่ครูบาอาจารย์เตือนก่อน จะออกวิเวกให้ว่าจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหน ให้สำรวมดีๆหลวงปู่คำดี ท่านจะสอนอย่างนี้ตลอด ไม่ใช่ว่าไปแล้ว มองแต่คนอื่นไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี พระไอ้นี่ก็ไม่มี ไม่สำรวมไม่มีมารยาท โอ้ยมีแต่ผีบ้าเนี่ยไปด่าพระ ตกนรกทั้งเป็น คนอย่างนั้นเขาเรียกว่าพระตกมันไม่พระตกนรกนะโยมตกนรก เพราะไปทับเปรตนะเต้ไปมองอย่างนั้นนะ ถ้าตัวเองวิเศษ ก็อยู่เป็นพระเลยไปเป็นฆราวาสทำไมอ่ะนานตัดสินเลยอาตมา ไม่เคยเข้าข้างใครแล้ว รู้หมดนะที่ว่าทำบาปทำกรรมเนี่ยคนทำกรรมชั่วทางกาย คนทำชั่วทางวาจาอาตมาเนี่ย พอจะเดาได้แต่งั้นนะไม่ได้เดาแล้วจริงๆด้วย ไอ้คนที่เรียกว่าถือมานะ มานะถือตนถือตัวถือพวกตัวบรรลุพิเศษวิเศษวิโสอะไรก็ไม่รู้กันนะ แต่จริงๆแล้วกิเลสเต็มหัวนั่นแหละเต็มหัวใจนั่นแหละ ไว้เผาแล้วนะ เล่าร้อนเป็นทุกข์ไปนั่นนะอ้าวก็ไปเพ่งโทษอ่ะ การเพ่งโทษก็คือไฟนั่นนะ ไฟเผาโทสักกินาโมหกินา ราคะกินาไฟเผาหัวใจเป็นทุกข์นั่นนะแน่นอน อยู่ไม่เป็นสุขหรอก มีความทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่สำรวมกาย ก็เป็นผู้มีศีลสำรวมวาจาก็เป็นผู้มีศีลสำรวมจิตสำรวมใจ ให้จิตของเราบริสุทธิ์ ไม่ ให้ไปเพ่งโทษโกรธผู้ที่ท่านมีศีลนะท่านไม่ไปหาโอ้หาอวดอะไรหรอกท่านก็อยู่อย่างนั้นนะ มีแต่นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน นั่นนะ ถ้าไปโอ้อวดโอ้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย ไม่มีเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ถ้าพูดถึงว่าจะพ้นทุกข์นะไม่มีทางไม่มี มีแต่ตกนรกทั้งนั้นแหละเผาหัวใจตายแล้วตายเกิดขึ้นแล้วนะ เกิดแล้วเกิดเล่ามัวเมาประมาท รู้สัญญาจำหมาย ว่าตนเป็นผู้ฉลาด ฉลาดจริงๆนั่นแหละฉลาดจน ไม่รู้จักตกนรกมันเป็นยังไงไม่รู้ตกนรก ตกนรกมันเป็นฟืนเป็นไฟเผา เล่าร้อน โอ้ยเป็นทุกข์หนัก รู้จักเลยแหละว่าเป็นยังไง คนเกิดมาเนี่ยไม่มีใครหรอกถ้าไปเพ่งโทษ เป็นสุขก็ไม่มีถ้าไม่เพ่งโทษเป็นสุข ถ้าไปโกรธกันก็มีแต่คนทุกข์นั่นแหละ แล้วก็ให้โทษนั่นแหละคือ ทำกรรมชั่วทางกายทำชั่วทางวาจา ชั่วทางจิตทางใจ ถ้าไปเพ่งโทษคนอื่นพระพุทธเจ้าสอนยังไง ให้เพ่ง เพ่งเหมือนกันนะแต่ว่าเพ่งนี่พิจารณากาย เพ่งพิจารณากายมีสติเป็นไปในกายพิจารณากายให้เห็นว่า เป็นก้อนทุกข์อันนี้เป็นกองทุกข์เป็นกองกิเลสอันนี้นะไม่ใช่เป็นของดี เป็นของเปื่อยของเน่าสกปรกโสโครกเต็มด้วยโรค มีแต่ นี่นะทั้งหมดเนี่ยเป็นก้อนโลกกองโลกแท้ๆเลย แต่เราไปมองเห็นว่าโอ้นี่ก็สวยนะก็งามไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ธรรมไม่ใช่วินัย ไม่เป็นไปเพื่อจะให้เกิดพ้นทุกข์ได้ไม่มีใครที่จะให้พ้นทุกข์ มีแต่จะทุกข์หนักเข้าไปตกนรกหนักเข้าไป แผดเผาไหม้ไป แต่ถ้าเป็นธรรมเป็นวินัย ก็เป็นผู้ที่เห็น อันนี้ เป็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่งั้น ไม่จีรังยั่งยืนอันนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไร พวกเราไม่ควรประมาทมัวเมา ไม่ได้มายึดเอาถือเอามา ยินดียินร้าย ก็มีความเพียรเพียรยังไง เพียรละบาปบำเพ็ญบุญ